Facebook กำลังงานเข้าอยู่นะคะ ใครกำลังสร้างตัวตนอยากจะเติบโตไปกับ Facebook ก็ต้องติดตามข่าวนี้ดีๆเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ย Facebook สูญเสียรายได้จากค่าโฆษณาเป็นหลักแสนล้านบาทไทยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าของเขาเจ้าใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ถอนโฆษณาค่ะ โดยบอกว่า Facebook เนี่ยไม่มีนโยบายในการจัดการเกี่ยวกับเรื่อง hate speech hate speech ก็คือคำพูดที่คนมาโพสต์มาคอมเมนต์ที่มันก่อให้เกิดความรุนแรง ความแตกแยก ความเกลียดชังพวกนี้นะคะ ซึ่ง Facebook ไม่จัดการไม่มีนโยบายชัดเจนในการจัดการสิ่งเหล่านี้ค่ะ โดย Facebook เขาก็อ้างว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพนะคะ เราก็ต้องปล่อยให้คนพูดในสิ่งที่เขาอยากพูด แต่ทีนี้คนก็ถูกมองว่าเฮ้ยจากเดิมเนี่ยคุณก็มีแบบมีข่าวไม่ดีมีถูกมองว่าคุณทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่า แถมคุณยังปล่อยให้คนมาพูดให้คุณมาเกลียดชังมาโต้กันมาด่ากันอยู่ในแพลตฟอร์มของคุณอีก เพราะฉะนั้นตกลงว่าคุณเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างสรรค์จริงไหมแบรนด์ใหญ่ๆเขาก็เลยหนีกันหมด ทีนี้แหละค่ะงานเข้าจริงๆค่ะ